ท่อนสีแดงแต่ว่าเริ่มที่ตอนจบสีเขียว กด1 3ไม่มีนิ้ว2นะ1 1 3ลา คราวนี้เดี๋ยว1จะค้างไว้ ลา1 3แล้วเริ่มจากสายเรแล้วนิ้ว3นิ้วเดียวเท่านั้น เร3แล้วเดี๋ยวค้าง1ไว้1ค้าง1 3แล้วก็ซอนซีนิ้ว4นิ้วเดียวซอนซีนิ้ว4นิ้วเดียวแต่นิ้ว3เตรียม3แล้วเปลี่ยนมาเป็นสายลา ลา3 3แค่นิ้วเดียวเดี๋ยวค้าง1ไว้1 3ค้าง1เรคือปล่อยหมดเรซี4นิ้วเดียวแต่ว่า4ต้องเรนโบว์ข้อศอกต้องเข้าถ้าข้อศอกไม่เข้ามันจะเรนโบว์ไม่ได้ แล้วก็3ยาว3ตรงซิกเกอร์แล้วฮอป3เท่านั้นเหลือนิ้ว3นิ้วเดียวนะตอนนี้เราไม่ได้กดอะไร3 1 3 4พอไล่ขึ้นมาเราไม่ยกอะไรเลย นิ้ว2ไม่กดแค่นั้นเอง อีกครั้งหนึ่ง3 1 3 4ก็จะกด3นิ้วเหมือนเดิม อีกครั้งหนึ่งคล้ายๆกันแต่ว่าต้องมือออกมาแล้วก็กำลอย3 1 3มี กดนิ้ว1บนสายมีให้ไม่โดนสายลา ดีดอยู่บนสีดำทีละอันเรลา1ฮอป1ไป กด1ให้ไม่โดนสายเร แล้วก็โลทูให้ไม่โดนสายลา ซอนเร1 2จบท่อนสีแดง